สถาบันบึงกาฬสวยสง่า แหล่งวิชาพัฒนายิ่งใหญ่ เกียรติกระเบื้องลือไปไกล ภาคภูมิใจสถาบันเราเหล่าฟ้าแดง การกีฬา
สวัสดีครับ ผมนายธรเนตร ศรีจันทร์ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี วันนี้ผมจะมาสังเกตการสอนที่โรงเรียนบึงกาฬครับ จะเป็นยังไงกันนั้น ไปดูกันเลย ที่ตั้งโรงเรียนบึงกาฬ เลขที่ 211 ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ รหัสไปรษณีย์ 38000 ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบึงกาฬเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีบุคลากรครู 220 คน และมีนักเรียนทั้งหมด 3,114 คน บริเวณรอบโรงเรียนมีความเจริญ เพราะอยู่ในตัวเมือง มีเซเว่นหน้าโรงเรียน มีปั๊มน้ำมันหน้าโรงเรียน และมีโรงพยาบาลหลังโรงเรียน หน้าที่ที่ได้จากการสังเกตการสอน อาทิเช่น แนะแนวน้อง ม.6 ที่สนใจเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สังเกตดูพฤติกรรมของนักเรียน และประเมินนักเรียนให้คุณครูพี่เลี้ยง ว่านักเรียนคนไหนเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหน และในวันที่ผมได้ไปสังเกตการสอนที่โรงเรียนบึงกาฬ เป็นช่วงที่น้องๆ กำลังสอบกลางภาค และผมได้รับหน้าที่จากคณะกรรมการกลางคุมสอบ ในการส่งข้อสอบให้กับน้องๆ ม.ปลายครับ จากการสังเกตการสอนครั้งนี้ ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากมาย ได้เห็นการทำงานของคุณครู และบทบาทในหน้าที่ครู บริบทของการเป็นครู และทำให้ผมได้รู้ว่า คุณลักษณะที่ดีของครูดีเป็นอย่างไร ลักษณะของครูดีคือ 1. ความรู้ดี วิชาการ วิชาครู 2. การสอนดี มีความสามารถในการถ่ายทอด มีจิตวิทยาที่ดี มีหลักและเทคนิคการสอนที่ดี 3. ความประพฤติดี เป็นแบบอย่างทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน 4. การปกครองที่ดี รู้จักบังคับบัญชา อบรมสั่งสอน กล่อมเกลาให้เป็นคนดี 5. สุขภาพดี การดูแลสุขภาพอนามัย ออกกำลังกายอยู่เสมอ ตลอดระยะเวลา 8 วันที่ผ่านมา ผมรู้สึกประทับใจและดีใจที่ได้มาสังเกตการสอนที่โรงเรียนบึงกาฬ ได้เปิดประสบการณ์และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อนำไปปรับใช้และพัฒนาตนเองในอนาคตต่อไป และถ้ามีโอกาส ผมอยากจะกลับมา ณ ที่แห่งนี้ โรงเรียนบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ